สวัสดีค่ะ ปอเองนะคะ ปอก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกัน <laughs> ที่มีอาการปวดท้องประจำเดือนทุกๆครั้งที่มาประจำเดือนนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ทรมานมากใช่ไหมคะสำหรับคุณผู้หญิงสำหรับผู้หญิงทุกๆคนน่ะ ซึ่งจะรู้สึกเลยว่าถ้าสมมติว่าวันแรกของประจำเดือนที่มาคือวันหยุดที่เราออกไปเที่ยวที่เราออกไปทำนู่นทำนี่กลับทำให้เราต้องนอนอยู่บ้านนะคะ ซึ่งมันได้ทำลายความสุขของเราไปแล้วนะคะ ซึ่งนะคะปอนะคะก็ได้ค้นหามาหลายๆตัวมาก กินยาก็แล้ว หรือว่าแบบนอนพักหรือออกกำลังกายอะไรประมาณนั้นก็แล้ว แต่มันก็ไม่ได้ทำให้อาการปวดท้องประจำเดือนลดน้อยลงเลยนะคะ จนปอได้มาเจอตัวนี้เลยค่ะ Click Plus นะคะ ซึ่งสุดยอดมากเลยนะคะ ทานตั้งแต่กล่องแรกรู้สึกเลยค่ะว่าพอเดือนถัดมานะคะ รู้สึกว่าการปวดน้อยลงนะคะ จนประทับใจมาก แล้วยิ่งใช้ไป เอ๊ะ ผิวยิ่งใสขึ้นด้วยนะคะ นี่นะคะ อยากให้ดูว่าทานจริงๆค่ะ นี่ อันนี้ก็แผงที่2แล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็กินมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่ายิ่งกินแล้วยิ่งประทับใจก็เลยแบบทั้งได้ทั้งผิวและทั้งตอนนี้อาการปวดท้องประจำเดือนไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญแบบประจำเดือนมาแบบเป็นน้ำใสมากเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาปวดท้องประจำเดือน หรือว่าหงุดหงิดหรือว่าอารมณ์แบบ ที่เกิดจากการมาประจำเดือนนะคะ ปรึกษาสอบถามปอได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ รักสุขภาพอย่าลืมดูแลสุขภาพเขาด้วยนะคะ บ๊ายบาย